ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ว่าอยากให้เด็กไทยรักการอ่านก็จริง แต่ว่าบางทีหนังสือดีๆก็อาจจะแพงหรือว่าจะหาได้ที่ไหนคะ
ค่ะหนังสือดีๆจะค่อนข้างแพงแต่ว่า เราก็ในส่วนของกระทรวงศึกษาเราก็มองถึงห้องสมุด ซึ่งจะมีหนังสือดีๆบรรจุอยู่เนี่ยนะคะนั่นคือเหตุผลที่เราคิดทำคาราวานนะคะคาราวานนี้ก็เหมือนกับห้องสมุดเคลื่อนที่นำหนังสือดีๆไปให้เด็กได้อ่านนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยโรงเรียนเองเนี่ยก็จะสามารถซื้อหนังสือดีๆเข้าห้องสมุดได้ส่วนใหญ่ตามนโยบายเนี่ยเราไม่เคยปิดกั้นในเรื่องของการจัดซื้อหนังสือดีๆสำหรับเด็ก
อืมครับครับ
นะคะ ในเรื่องนี้คิดว่าเป็นเหตุผลสำคัญแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อมีการแจกแท็บเล็ตไปเนี่ยนะคะก็มีการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดในเรื่องของหนังสือที่ดีเข้าไปด้วยนะคะเด็กก็สามารถอ่านได้
หนังสือ ครับ
แต่ว่าถ้าถ้ามองว่าเด็กอยากจะมีหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเนี่ย ในส่วนของการบริจาคหนังสือเราก็มีนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าคนที่อ่านหนังสือดีๆเสร็จแล้วก็อยากจะให้น้องในท้องถิ่นธุรกันดารเนี่ยก็สามารถบริจาคหนังสือไปที่กระทรวงศึกษาธิการได้เราก็จัดส่งไป
ครับ ฮะ
ค่ะ
ให้ได้
ฮะแต่ถ้ามีการจัดงบประมาณหรือว่าที่จะส่งเสริมให้ผู้จัดทำหนังสือเนี่ยได้มีโอกาสหาหนังสือดีๆนะฮะเพื่อที่จะมาแปลก็ได้นะฮะเขียนเองก็ได้สมมุติผู้เขียนไทยให้
ห้องห้อง ค่ะ
ให้เขียนหนังสือให้กับเด็กได้มากๆขึ้นน่ะโดยที่พิมพ์ในราคาที่ถูกลงโดยมี
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้
ก็จะแค่ incentive ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ให้ผู้จัดทำเนี่ยมีโอกาสในการจัดทำมากขึ้นไม่ใช่ไปไปรับภาระอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะรอดไม่รอดนี่นะสำนักพิมพ์ต่างๆก็มีบทบาทสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าไม่อยากจะบอกรัฐบาลนะนะอาจจะเป็นองค์กรเอกชนก็ได้ไป support หรือว่าสนับสนุนให้ผลิตหนังสือดีๆ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุนเข้าไปเพื่อที่จะอย่างสมมติว่าวาดการ์ตูนเด็กเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ให้เขามีเงินทุนในการที่จะผลิตการ์ตูนดีๆให้กับเด็ก
ค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดของของระดับนโยบายอยู่นะคะในเรื่องของการผลิตหนังสือดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้หนังสือเนี่ยไปสู่มือเด็กให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ย
สร้างการ์ตูนขึ้นมา ใช่ อืม ครับ
หลายคนมีความอยากอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียนนั้นหนังสือพิมพ์หนังสือที่บริษัทพิมพ์ขึ้นเนี่ยทำยังไงจะให้ถูกเนี่ยก็จะมีการวิธีการในเรื่องของภาษีอะไรด้วย
อืม ใช่ เคยมีการพูดถึงเหมือนกันว่าลดภาษีหนังสือกระดาษใช่ไหมฮะ
นะคะ ลดภาษี ใช่ค่ะ
ลดภาษีหนังสือลงมาเพื่อที่จะให้เด็กได้มีโอกาสได้อ่านมากขึ้น
ค่ะ ได้อ่านมากขึ้น
ใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะอันนั้น
อืม หรือว่าอาจจะประกวด
มีส่วนเพราะว่า ถ้าถ้าใช้กระดาษดีมก็จะแพงนัก
ประกวดนักวาดการ์ตูนใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็นแอนิเมชันด้วยซ้ำไป
ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมให้เด็กๆได้ได้เข้าถึง
ค่ะ
อืม
เป็นการประกวดภาพภาพการ์ตูนเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ นะ
ก็มีหลากหลายรูปแบบ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็จะได้ เอ่อ คนที่ผลิตหนังสือดีๆมาให้กับเด็กๆนะคะได้
ใช่ค่ะ
ได้หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของราคานั้นก็เป็นสิ่งที่
จะต้องไม่แพงนัก
ต้องไม่แพงให้เด็กๆเข้าถึงได้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืม ครับเอาเป็นว่าวันที่สองกับสามนี้นะครับ
หนึ่งกับ หนึ่งกับสองค่ะ
หนึ่งกับสองนี้นะครับ
กับสองค่ะ
หนึ่งกับสอง
เมษายนวันรักการอ่านใช่ไหม
จันทร์อังคารค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เราจะได้อะไรบ้างฮะอาจารย์ลองสรุปอีกทีได้ไหมฮะไปวันที่สองเลยวันที่หนึ่งเลย
อ่า ถ้าไปที่งานนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
เอ่อ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะเอ่อผู้ที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือแม้แต่ครูอาจารย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยนะคะหรือทุกท่านที่มีความสนใจในการที่จะทุกท่านต้องมีบุตรหลานอยู่แล้วในครอบครัวนะคะ
ครับ อืม ครับ
สนใจก็เข้าร่วมงานได้นะคะ
อืม ครับ แล้วก็มีเครือข่ายโรงเรียนใช่ไหมฮะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ไปได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
สถานรับเลี้ยงเด็กก็ไปได้
ค่ะ
พ่อแม่ก็ไปได้
พ่อแม่ก็ไปได้ไปร่วมงาน
แต่งานใหม่ๆก็ควรจะไปเลยนะ
<laughs> ยังไม่มีก็ไปได้
ค่ะไปได้
<laughs> เพื่อจะได้ปู
ครับ
ค่ะ
พื้นฐานเอาไว้
ไปที่ไหนฮะอาจารย์
ไปที่โรงแรมเซ็นทรานะคะ
ค่ะ
อืม ไป Convention Hall เลย
แกรนด์คอนเวนชั่นฮอลล์
เซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ
อืม
แอทเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
สามนะคะ
ค่ะ ทั้งวันเลยใช่
ครับ
ชั้นยี่สิบสามมีทั้งวันค่ะ
ไหมคะ
อืม
สองวันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปฟังก่อนใช่ไหมตอนแรก
ค่ะ ไปฟังก่อนนะคะ
ดูว่าลูกของท่านจะฉลาดหรือไม่ก็คือเรื่องของเด็กฉลาด
สมรรถนะดีด้วยการอ่านฟัง
สมรรถนะดี เก่งไงสมรรถนะดีแปลว่าเก่ง
ค่ะ
ฉลาดด้วยเก่งด้วย
เก่งด้วย
นะครับ
อ่านฟังท่องร้องเล่น
ครับไป
ค่ะได้ครบ
นะคะ
ฟังไปฟังอันนี้
เลย
ค่ะ
เพลงพระบรรทม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงแรกเลยใช่ไหมเพลงพระบรรทมเนี่ยอืม
เพลงกล่อมพระบรรทมนะคะ
ค่ะ
แหมวันหลังเดี๋ยวหลังงานจะมาเปิดให้ฟัง
ได้สิ่งหายากค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
หลับกันทั้งห้องส่งนะฮะ
ค่ะชั้นยี่สิบสามนะคะ
ครับ
งานก็จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมที่บอกว่า
จนถึงสี่โมงเย็น กิจกรรมก็แบ่งกระจายเป็นสามห้องนะคะ
เยอะแยะเลยค่ะเล่านิทานให้ผู้ใหญ่ฟัง
อืม
เป็นเด็กที่ชนะการประกวด ก็เดี๋ยวจะมาเล่าด้วย
ใช่
นะคะ
ค่ะ
เด็กอะไรนะเด็กเล่านิทาน
อ่า เด็กเล่านิทานผู้ใหญ่
ค่ะเด็กเด็ก
อ๋อ
เล่าให้เด็กๆฟังเยอะแล้ว
เด็กเขาจะมีวิธี เล่านิทานที่สนุกสนานนะคะเด็ก
เหรอฮะ
ค่ะ
น่า
อืม
น่าทึ่งมาก
เหรอฮะ
เขาจะแบบเลียนเสียงเลียนเสียงสิงสาราสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ยังไงฮะ
ค่ะ
เขาจะทำหรือไม่เขาก็จะแสดงแสดงท่าทางประกอบ
อ๋อ
ค่ะ
เด็กๆนี่นะ
อ่าเด็กๆเนี่ยค่ะเด็กๆค่ะค่ะสามถึงห้า
อายุเท่าไหร่สามถึงห้านี่ป่ะ อ๋อทำเป็นแล้วเหรอฮะ
เป็นค่ะ
อืมครับ
เขาก็จะมีวิธีอ่านนิทานคือเขาได้ฟังอยู่บ่อยๆไงคะเขาได้ฟังอยู่บ่อยๆเขาก็จะซึมซับแล้วเขาก็จะเลียนแบบ
ฮะ อ๋อ อืม
เลียนแบบแล้วเขาก็จะมาเล่าให้เราฟัง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้พบกับใครฮะคุณหญิงกัสมาใช่ไหมวรวรรณ ณอยุธยาอันนี้ก็นักการศึกษาของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนสำคัญของบ้านเราเหมือนกัน
ค่ะ
ครับจะมีเลขาธิการสภาการศึกษาด้วยใช่ไหม
ค่ะท่านเลขาธิการก็จะมา
จะมาเปิดงาน มีวิดีทัศน์วิดีทัศน์อืม
ที่จริงเราเชิญท่านรัฐมนตรีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ
คุณพงเทพ
ศึกษาธิการ ท่านพง
ใช่ไหม
ค่ะ
เทพเทพกาญจนา
ก็ไปเปิดงานใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็กิจกรรมมากมายที่บอกไป
แล้วยังมีอะไรอีกฮะวันที่สามวันที่สอง
ค่ะเราจะมีกิจกรรมคนดังอ่านหนังสือดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคุณสายสวรรค์ขยันยิ่ง
ค่ะ
แล้วก็คุณนิชาภา
ครับ
แวโซอะค่ะ แล้วก็น้องคนดีมาร่วม
ค่ะ คุณแวโซ อา
มาร่วมงานด้วยนะคะ
ดารานักแสดงค่ะ
ค่ะซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความสนใจในเรื่องของการอ่านหนังสือนะคะ
อืม
แล้วก็สอนให้ลูกเนี่ยอ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก
เป็นคุณแม่ตัวจริงเลย ก็เดี๋ยวมาไปดูกันในกิจการ
ใช่ใช่ ใช่
เอ่อ กิจกรรมนะคะดีๆที่งานวันหนังสือเด็กแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเนื่องในวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายนด้วยแต่งานวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนั้นไปที่โรงแรมสินธาราแกรนด์นะคะเซ็นทรัลเวิลด์ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการนะคะสำนักงานสภาการศึกษาแห่งชาตินะคะ คุณจุไรรัตน์แสงบุญนำขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับเด็กจะฉลาดใช่ไหม
ค่ะ
เด็กจะฉลาดแล้วก็เก่งใช่ไหมใช้คำว่าสมรรถนะดีนี่แปลว่าเด็กเก่ง
ชาติเจริญ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต้องให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนวันจันทร์หน้านะคะ เราพบกันเช่นเคยนะคะ รายการลุงแจ่มออนแอร์ที่มีนัดกันทุกวันจันทร์สำหรับเรื่องของการเงินเครดิตบูโรนะคะ วันนี้แต่ว่าวันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ